การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของชาวราศีมังกรครับ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรกันนะครับ หากคุณไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีมังกร หรือราศีใด สามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดนะครับก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ การงานของชาวราศีมังกรครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องบอกว่าคนเกิดราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานนะครับ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ไพ่สิบดาบเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่คนเกิดราศีมังกรเนี่ยจะต้องเผชิญกับอุปสรรคเผชิญกับปัญหาในเรื่องงานนะครับ บางคนจะเจอการเปลี่ยนแปลงเช่นการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะครับ บางคนต้องโดนให้ออกจากงานนะครับ เปลี่ยนงานก็มีนะครับ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ไพ่เก้าคทาจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครับ ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญในเรื่องงานนะครับ บางคนก็โดนให้ออกจากงาน โดนโยกย้ายนะครับสถานการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นทุกอย่างจะลงตัวได้ในแบบที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นเจอปัญหาอะไรชาวราศีมังกรขอให้ใช้สตินะครับ แล้วก็ต่อสู้กับปัญหาด้วยปัญญาที่คุณมีนะครับ อย่าเพิ่งกังวลใจนะครับ อย่าวิตกกังวลนะครับปัญหาทุกอย่างจะมีทางออกในแบบที่มันควรจะเป็นนะครับ ไพ่สามคทาซึ่งเป็นไพ่บทสรุปในดวงชะตาการงานนะครับ เราจะพูดถึงดวงชะตาการงานของชาวราศีมังกรครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรครับแม้ในจุดเริ่มต้นจะดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดี เป็นอุปสรรค เป็นปัญหา เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนงานหรือย้ายงานนะครับ บางคนก็ตกงานบ้างละนะครับ แต่ในเดือนตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นี้ การเปลี่ยนแปลงต่างๆของชาวราศีมังกรที่เกิดขึ้น จะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะครับ เรียกได้ว่าในเดือนตุลาคมนี้ครับ แม้จะเริ่มต้นด้วยร้าย แต่จะลงท้ายด้วยดีในดวงชะตาการงานของชาวราศีมังกรนะครับ ขอให้ชาวราศีมังกรมุ่งมั่น อดทน และที่สำคัญตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงอุปสรรคปัญหาเมื่อถึงเวลาจะผ่านพ้นไปนะครับ แล้วคุณจะค้นพบว่าคุณจะ ได้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับ ว่าชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรครับไพ่ราชินีแห่งคทานั้นจะพูดถึงดวงชะตาการเงินนะครับ ของชาวราศีมังกรว่าในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรสามารถที่จะจัดการกับภาระปัญหาทางการเงินต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ใครที่มีภาระหนี้สินอยู่ก็จะเจอทางออกนะครับ ใครที่มีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะเบาลงนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรนะครับ เรียกได้ว่าหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บนะครับ การเงินนี้เรียกได้ว่าหาได้มากก็ใช้มากนะครับ หาได้น้อยก็ใช้หมดนะครับ ปัญหาในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรไม่ได้อยู่ที่ว่านะครับ หาเงินไม่ได้หรือรายได้ไม่ดี แต่จะไปอยู่ที่ปัญหาของการเก็บเงินครับ คือเก็บเงินไม่อยู่นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีนะครับ มีรายได้เข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมครับในสถานการณ์ดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ จะเป็นอยู่แบบนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นการเงินของชาวราศีมังกรจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไพ่ราชินีแห่งถ้วยเนี่ยเราจะพูดถึงดวงชะตาการเงินที่เรียกได้ว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีบางอย่าง ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้หากใครที่คิดจะขายที่ทางนะครับ หรือว่าขายทรัพย์สินต่างๆก็จะได้ราคาตามที่ตั้งใจไว้นะครับ สำหรับเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงชะตา การเงินของชาวราศีมังกรที่มีความเกี่ยวพันกับโชคลาภนั้นไม่โดดเด่นครับหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็เอาแต่พอดีเอาแต่พอสนุกแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นก็เป็นใช้ได้นะครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างนะครับว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรนั้นจะไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะมีความสุขครับคนรักของชาวราศีมังกรจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณในหลายๆเรื่องนะครับที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะครับในเดือนตุลาคมนี้ครับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั้นเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับรวมถึงคนโสดก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยนะครับบางคนจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับบางคน ก็จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับชาวต่างชาติก็มีนะครับในเดือนตุลาคมนี้ครับต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรถามว่าจะมีปัญหากันบ้างไหมต้องบอกว่าก็จะมีบ้างนะครับจะเป็นลักษณะของสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการหึงหวงความไม่เข้าใจกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจุกจิกหยุมหยิมอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับระวังปัญหาเล็กๆจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ต้องถือว่า The Wheel หรือ Wheel of Fortune จะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรนะครับว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังคงดีไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะจับมือกันผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้หมดนะครับรวมถึงคนโสดเองจะมีความโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่อย่างที่บอกครับดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรจบไปนะครับก็เรียกได้ว่าคำทำนายในวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อเตือนใจนะครับให้คุณนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับและจงจำไว้เสมอว่าคำทำนายนั้นเปรียบเสมือนแผนที่นำทางชีวิตแต่คนที่จะเลือกเส้นทางในชีวิตก็คือตัวของคุณเองนะครับจงเลือกในแบบที่คุณเป็นสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีมังกรทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ